จะมองแย่ให้ใจพัง หรือจะมองอย่างมีหวังให้ใจชื้น ก็ขึ้นอยู่ที่เราจะเป็นคนเลือกเอง ไม่ได้เป็นคนโลกสวยนะ แต่แค่เป็นคนเลือกชีวิตตัวเองได้ เราจะกำหนดให้ชีวิตพบเจอแต่เรื่องดีๆอย่างเดียวคงไม่ได้ ในเมื่อขึ้นชื่อว่าชีวิต ก็คงต้องมีทั้งดีและแย่ แต่เราเลือกได้นะ ว่าจะให้ความสำคัญกับสิ่งไหน อาจจะยากและทำใจลำบาก แต่ก็ทำได้ ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้เลย แต่มันเป็นทักษะของชีวิต เราต้องฝึกเลือก ฝึกจดจ่อ พยายามคิดในสิ่งที่ดี รู้ทันความรู้สึกว่าเป็นไปแบบไหน ถ้าใจมันแย่ ก็แค่มองมุมใหม่ให้ใจรู้สึกดี อย่ายอมแพ้กับความรู้สึกด้านมืด พยายามพาตัวเองให้อยู่กับความรู้สึกดีให้ได้ เพราะความรู้สึกดีจะนำพาให้เราสบายใจขึ้น เมื่อสบายใจได้ ชีวิตเราจะมีความสุขได้เช่นกัน